ราดน้ำจิ้มลงไป แป๊บหนึ่งมาสวัสดีครับก่อน สวัสดีค่ะ มาเด้อจ้าแม่นางกินแซ่บมาแล้ว อันนี้เป็นลูกชิ้นจ้ะเนาะ วันนี้มากินหมาล่าจ้ะมากินหมาล่ากับลูกชายจ้ะแซ่บๆอ่ะ เอานี่ไหม ไม่ว่ามันเป็นชีสข้างในอ่ะ แม่ก็ไม่เคยกินเหมือนกัน เนี่ยทุกคน เป็นลูกชีสลูกชิ้นแบบเนี้ย แม่ก็กินครั้งแรกมันเป็นแบบลายๆ เนี่ยมันเป็นยังไง กินไหม อ่ะเดี๋ยวแม่กินเอง น้ำจิ้มจ้า น้ำจิ้มรสเด็ด น้ำจิ้มงาจ้าทุกคน มา อันนั้นเป็นเนื้อนี่ฟองเต้าหู้จ้าทุกคน ฟองเต้าหู้ อืม
แค่กินเป็นนี่
กินเลยเยอะเยอะ เออ ตะเกียบจะตามตามแม่เนี่ย เนี่ย มีลูกชิ้นรวมจ้ะแม่ซื้อมาจากร้านเอเชียเนาะไม่รู้ว่ามันมีแบบไหนมั่ง อันนี้เป็นสีเหลืองจ้า โอ้ ขาดเลย ทำหมาล่ากินเองครั้งแรกจ้ะทุกคนอร่อยมาก แม่ไปซื้อไอ้ น้ำซุปหมาล่าจากร้านเอเชียมาจ้ะ Your glass noodle?
แต่แม่เซ็ตกินอันนั้นนะไม่ชอบแบบนั้น
Okay, I can make you later. ลูกชายขอกินวุ้นเส้นจ้ะ อันนี้เป็นผักปวยเล้งจ้ะ มันฝรั่ง น้ำจิ้มทีเด็ดเลยทุกคน ไปต่อจ้ะทุกคน ลูกชิ้นจ้า เยอะมาก ราดน้ำจิ้มลงไป นึกอยากมาหลายวันแล้วค่ะทุกคน ไม่เผ็ดมาก ชาชา มีความชาชา นี่ ราดน้ำจิ้มไปเลยจุกๆ อันนี้มันถุงทองเลยจ้ะ ไม่รู้เหมือนกันข้างในเป็นไง เดี๋ยวดู เป็นเหมือนอันลูกชิ้นเลยค่ะทุกคน เป็นสีเหลืองๆแล้วก็มีเม็ดขาวๆ แตกปุ๊ๆในปาก ผักเน้นๆทุกคน ความชามาละ ฟองเต้าหู้ของโปรด ไปทุกคน อันนี้อร่อย มาทุกคนมากินด้วยกัน อุ้ย อิ่มแล้วจ้าทุกคนวันนี้ มาล่า ชามยักษ์จ้าทุกคนเต็มชามเลยจ้าวันนี้ แล้วก็ เครื่องโคตรแน่นเลยวันนี้ทุกคน แม่นางทำหมาล่ากินเองครั้งแรกนะคะ อยู่ที่ออสเตรเลียนะคะ แล้วก็แม่ไปซื้อ น้ำซอสมันจ้ะมาจากร้านเอเชียเนาะแบบเผ็ดๆชาๆลิ้นแบบ ตรงปกมาก แล้วก็ซื้อเครื่องมาใส่เองจ้ะเนื้อสัตว์ลูกชิ้นผักเนาะอยากกินอะไรก็ใส่ลงไป จัดหนักจัดเต็มเลยจ้าวันนี้ แซ่บสมอยากเลยจ้าทุกคนวันนี้แม่นางกินแซ่บต้องขอตัวลาไปก่อนนะเจอกันใหม่เมนูหน้านะคะ วันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย